แกะที่เหลือก็ได้เอา
ครับผมสวัสดีครับนะครับเ
แต่พี่บ่าว
เออ
อกกี้ซียูเนาะ
ก็วันนี้นะ FC เนาะพี่บ่าวลืมกดถ่ายเนาะนะ
โอ้
ก็
คุยตั้งนานไม่ได้กดถ่ายมาแต่แล้ว
replay ใหม่เอา replay ใหม่
ผมก็
ก็สรุปวันนี้มีของ
ครับผม
อันนี้คุณแม่พี่บ่าว
ครับผม
นะ ที่เอามาให้คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวโดยเฉพาะ
ครับผม ครับผม
แล้วก็อันนี้ก็เป็นของพี่บ่าวเนาะ
ครับผม
อืม
แล้วก็กล่องนู้นนะฮะก็เป็นของอ่ะป้าบาย
นะเออมาเอ่อ
นะป้าบายยายบาย
บ้านบ้านอืมยายบายนะครับผม
นะก็คือเป็นญาติพี่น้องกันนี่แหละ
ครับผม
ส่วนข้าวสารอันนี้
ครับ
กระสอบใหญ่ ๆ เลย
ครับ
ก็จาก
คุณแม่พี่บาว
คุณแม่พี่บ่าวนะครับ
อืม
ครับผม
แล้วก็มี FC จากนนท์ใช่ไหม
อืม
คุณเอ่อคุณกิตกิต
อ่ะจากจากนนทบุรีเนาะ
กิตวัฒน์หรือเปล่าจันจันจัน
จันทบุรี กิติวัฒน์นะครับ
จันทบุรี
วง
คุณ
คุณกิติวัฒน์
เจริญ
กิติวัฒน์วงศ์เจริญ
นะครับผม
ก็ให้ของใช้แล้วก็ยารักษาโรค
เพียบเลย ครบเลย
นะเยอะมากเลยนะครับก็อนุโมทนาสาธุด้วยเนาะ
ครับผม ครับผม
ครับผม
ครับผม
อ่ะไหนๆพี่บ่าวก็ลืมกดถ่ายเลยสิเรา
เกะป่ะ
คือแกะแกะกล่องดูดีกว่าเนาะ
เอาเกะสกองนะสกองเลยเอาแกะ
เออเอา มามาเอาเอาเอาผ้าเอาผ้ามาอีกละ
เอา คือเรื่องของเรื่องคือผมเป็นต้นเหตุนะครับ
เอานี่
อ่าอันนี้นี่ไม่ต้องไม่ต้องอีกละเออ
ผมลืมกดถ่าย แต่เลย FC
คือตอนแรกเราว่าจะไม่แกะพี่บ่าวลืมกดถ่ายเนาะต้อง
ใช่ ผมก็ดูดูมันเก็บผลสองนาทีเองเอาแต่แล้วคุยตั้งนานสองนาที
เอาเอาเวลาแก้ไขอยู่อ่ะนี่ตอนนี้กำลังแกะของให้กับนะครับ
นะฮะ โอเค
เราอยากรู้ว่ากล่องข้างในนี่คืออะไร
เออโอ้โห
โอ
แต่ว่า
ครับผม
้
แต่ว่าตอนมาเราก็ไม่ได้แกะดูเนาะ
อืมครับผมโอ้นะครับเสื้อผ้าเออเสื้อผ้าเอ้อ
นะ FC โอ
โอ้
เสื้อผ้าสวยๆเลย
เออครับผมให้เด็กๆครับโอ้แล้วใหม่ๆนะก็
โอ้ ป้าดดู
ก็
โอ้ย ของดีเลยนี่
ดีดี
ไอ้
โอ
ก็ให้ให้คุณพ่
ยอ
้สวย
อพ่อจะได้ให้คุณพ่อไปครับผม
โอ้ ของดีของดี
ในเป็นในเป็นในเป็นเสื้อผ้าหมดเลยนะ
โอ้เอาเอาเอา
อืมอืม
โอเคครับผมอ่าไปไปเก็บด้วยเก็บให้ดูเบื้องต้นก่อนเนาะ
เสื้อผ้า อ่ะ เดี๋ยว ลังนี้
นะครับผม
มีอะไรเนาะนี่
อ่ะเราต้องเก็บให้ดู
อย่าบอกนะเปิดออกมาเป็นงู
งูถ้างูผมรักงูเลยแหละ เออเอาเสื้อผ้าอีกแล้วนี่ดินี่นะครับผม
โอ้โห
แต่แล้วผม
เบื้องต้นนะ ผมคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นเครื่องนุ่งนุ่งห่มนะ
นี่เหรอ
เท่าที่ดูนะ เฮ้ย ไม่ใช่ดีกว่า
เออเสื้อผ้าแหละ
เป็นเสื้อผ้า
อืม
โอ้ แต่ว่าแน่นมากเลยเนาะ
คุณแม่ผมก็จัดเสื้อเต็มคาราเบลเนาะเออโอ้
โอ้โ
อ
ครับผมก็
ห
ืม
โอ้
นี่เสื้อผ้า
สวยๆ ทั้งนั้นเลย
สวยๆเลย
มีครับมีหมดทุกอย่างของเด็กของมีหมด้ครับผม
โอ
โอเค เยอะเลย
โอ้โห เยอะเลยนะนี่
อืมอืม
เอาไปขอยายต่อไป
เอาของยายด้วยเดี๋ยว
ครับผม
อ่ะ
ยายน้อยใจ
เอาของเยบายอายกมาหน่อยโกโกวา
เออนะครับ
เออ เอา
อ่ะนี่
อันนี้จะเป็นเสื้อผ้าทั้งหมดเลย
ใช่ครับผม
อืม อืม
อืม
นี่ครับเด็กๆก็นั่งดูอย่างจีจจอน
อันนี้ก็
FC
ใส่เสื้อเด้ออีหลาบันนี้เด้อ
อืม
เออ
อย่าจะแก้เสือยางเด้อ
ใช่
นะครับผมครับผม
ว่าหันเห็นยางแก้เสือไป
โอ้ที่ถุงถุงห่อทุกถุงด้วย
เฮ้ย ของ
เออ
โอ้โ
ยายบาย
เออนะครับผมนี่
ห
โอ้โห ของใหม่
นะ ครับผมของใหม่ครับผมนี่
ของดี
ผ้าห่ม
เออ
โอ้โห อันนี้เป็นผ้าห่ม
นะเออเออ
อืมผ้าเช็ดตัวผ้าขนหนู
นี่ผ้าเช็ดตัวผ้าขนหนู
เออนะครับโอ
โอ้
โอ้
้
เอา
โห เยอะเลย
อ่าอัน
เออเสื้อผ้า
นี่ผ้าขนหนู
นี้ก็ให้โอ้สาธุอนุโมทนาสาธุนะครับผม
ด้วย เออเอา
อะไรล่ะ
ตุ๊กตา
เออ
เนี่ยโอ
กระเป๋าก็มีโอ้
กระเป๋าอีกโอ้
้
อันนี้คนยายผมป่ะนี่
มีกระเป๋าด้วย
โอ้โห
เออคนยายผมตัวนี้
เออเอออ่ะกระเป๋าด้วยอืม
พี่น้องกระเป๋ากระเป๋า
เออ
อืม
เออ เอากระโปรงกระเป๋ามีพี่น้องเอ้ย
ครับผม
โอ้กระเป๋าเพิ่นหลายอยู่ได้เลยเด้
เออได้ให้ให้เด็กโอ
โอ้กระเป๋าโอ้
โอ้
เออป้ายยังอยู่
สวย
เด็ก
ดู
เด็ก
ป้ายยังอยู่
เด็กเด็กยังพอดีเด็กถือเนาะ
นี่
อืม
เออ
สวยๆเลย
กระเป๋ากระเป๋าเยอะเลย
ครับผม
อืม อืม
อันนี้ของคุณแม่ผมตัวนี้น้องของยายแล้วนะ
อืมอืมอืม
นั่นของยายนี่ของแม่ผม
อืมอืม
เอาจำจำกระเป๋าได้อยู่
อืมอืม
เอออ่ะ อันนี้กระเป๋าเนาะ
ครับผม
เออกระเป๋าทั้งหมดเลย
อืมอืมอืมโอ้
ครับผมโอ
เออเอา
้นะครับผม
ใส่สะพาย
กระเป๋า
ไปเวียกไป
โอเค
กระเป๋า
งานได้ เออ เอา
เออ เอาก็เยอะเลยจุใจ
ครับผมก็ให้พ่อเด็กเด็ก
เออ
นะ
เนาะใช้เต็มที่นะครับผม
อืม อ่ะเอาไปใส่
อ่า
ครับผมใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่นะครับ
อืม
เอาไว้ใช้ประโยชน์เนาะ
ครับผมไปได้ไปนานนะไปได้หมดแหละเด็ก
โอ้ย เอออ่ะ
โอ้นี่กระเป๋าสวยเลยนี่ไปเข้าเมืองเลยแหละ
ก็ เออ หนูหนูชอบไหม
แม่น
เออ
เด็กๆชอบไหมเด็กๆชอบไหมชอบหรือเปล่าครับ
เด็กๆจะ ค่อนข้างที่จะขี้อาย
เออ เอา
เออ
บ้านอย่างนั้นเนี่ย
อวยพรให้เพิ่นเนี่ย
บ้านบ้านแตน
อ่ะเบาให้เพิ่นอวยพรเนี่ยเอา
อ่ะ
อ่ะครับผมครับคุณพ่อขออวยพรนะครับผมให้
บาทนี้เอา
FC หน่อยครับผม
สาธุอยู่ดีมีแฮงเด้อ
ครับผม
ครับ
ทุก
เนาะ
เจ็บอยู่ใดของใครอย่าสิให้มี
ครับ
นะให้มีกว่านี้
ครับผมครับ
อืม
สาธุ
โอเคครับผมครับ
พูดไม่ออก
ก็ก็คือกัน
ครับก็ซึ้งเนาะดีใจนะดีใจครับผมครับ
น้ำตาไหลพี่น้องอ่ะ สู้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 ๆนะ
ครับสู้ครับผมสู้ๆครับผม
เป็นกำลังใจ
สู้ๆครับผมสู้ครับสู้ครับสู้ครับผม
เออสู้สู้สู้เออ
ดีใจว่านี่อัน
ยังมีคนให้กำลังใจเยอะๆนะครับผม
พวกผมมาอีกมื้อนี่
ผมดีใจแหละ
ครับ
เออดีใจหลายเนาะ
ครับผม เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวคลิปหน้ามีข่าวดีอีก
เออ เออเอาเอา
นะบอกแค่นี้ก่อน
ขอบใจหลาย
เอา
ครับผมครับรอครับรอสวัสดีครับ
เอาพี่น้องเอ้ย
อืมน่าสงสารก็
ก็ฝากคลิปไว้เท่านี้ก่อนเด้อพี่น้อง
ครับผม
คุณพ่อเนาะถึง
นะครับ
ๆเออสบายดี
ขั้น พูดไม่ออกเนาะพี่น้องนะถึงขั้นพูดไม่ออกเนาะ
ไปดีครับผม
ครับ
นะครับ พวกเราก็นะปลื้ม
ไปตอนนี้เราไป
อ่ะไปเลยไปเลย
ปลื้มใจเหมือนกันนะ
เพราะขอขอขอหนึ่งคลิปนะหนึ่งคลิปนะ
อ่ะโอเค ขอขอฝากคลิปไว้เท่านี้ครับผมนะครับ
ครับผมเอาเริ่ม
ไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะ
ตัวเลขมา
สวัสดีครับ
ต่อนะคลิปฟัน
ยาสวัสดีครับ